วันนี้เสนอตอน การเพิ่มมูลค่าแพะนมให้มีราคาสูงขึ้นครับ
เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการรักเกษตรนะครับ ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปไม่ไกลไม่ไกลในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนี่เองนะครับ แต่ เราจะไม่บอกว่าเราไปที่ไหน เพราะว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกับผมเลย เพราะว่าวันนี้มีทีเด็ดแน่นอนครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
จนทั่วรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ยังอยู่คู่เมืองไทย ดูหอยดูปู ดูป่า เที่ยวนาเข้าสวนเข้าไร่เก็บงอทุเรียนรามใหญ่
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่า ครับโอ้โหเลี้ยงแพะ
ครับผม
เยอะเลยแพะพันธุ์
อ๋อ มีพันนมครับพันนมกับ พันเนื้อครับสองพันครับ
เลี้ยงมานานเนี่ยฮะที่นี่
ก็เลี้ยงมาประมาณห้าปีครับ
ห้าปี
ครับผม
อยู่กับแพะมาตลอดเลยห้าปี
ครับผม
โอ้โหที่นี่มีกี่สายพันธุ์ครับ
อ๋อของผมที่เลี้ยงแค่สองสายพันธุ์ครับ
สองสายพันธุ์
ครับผม
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
คือพันธุ์ซาแนนกับพันธุ์เนื้อครับ
พันธุ์สแนงพันธุ์เนื้อมันแตกต่างกันอย่างไรครับ
พันธุ์เนื้อเขาก็เรียกว่าพันธุ์แองโกแองโกก็คือ มันจะออกเป็นลายลาย
ครับ
ด่างๆดำๆแดงๆแล้วแต่
อือฮึ
ฮะ
อันนี้แองโก
แองโกเขาเรียกว่าพันธุ์เนื้อแองโก
เนื้อ
ครับแต่ส่วนนี้ อันนี้
ตัวนี้
สีขาวเป็นซาแนน
ซาแนน
ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์พันธุ์นม
อ๋อ
ครับ
ที่นี่มีการพัฒนาสายพันธุ์อย่างไรที่ให้น้ำนมผลิตน้ำนมออกมาดีแล้วก็น้ำหนักตัวดี
ก็ที่นี่ก็มีการแบบเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกปีทุกปีเปลี่ยนต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า ไม่ไม่ให้มันมาผสมพันธุ์กันเอง
อือฮึ
แล้วก็ก็พัฒนา แล้วก็คัดจากตัวที่นมสวยๆนมเยอะเอาไว้ตัวไหนนมไม่ดีหรือว่าเป็นตัวผู้แล้วก็ตอนขายเนื้อไป
ครับ อือฮึเห็นว่าที่นี่มีเทคนิคในการที่ว่า เอาพันธุ์เนื้อกับพันธุ์นมมาผสมกัน
ครับผม
เพื่ออะไรครับ
คือมันมีประโยชน์ทั้งอย่าง
ครับ
คือรายได้ประจำวันเราขายนม
ครับ
แต่เราได้เป็นก้อนคือว่าปีนึงเราขายเนื้อเราก็ได้เงินก้อนครับผม
อ๋อก็คือได้ทั้งน้ำนมและได้ทั้งเนื้อ
ครับผม
อ๋อได้สองทาง
ได้สองอย่างครับ
อ๋อได้แต่ละ
คือว่านมมันมีรายได้ประจำวัน
แล้วมันแตกต่างกับ แพะนม สายพันธุ์แท้ๆอย่างไร
ถ้าแพะนมพันธุ์แท้ๆมันจะดูแลลำบากในประเทศไทยเรามันไม่เหมือนต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่าอากาศบ้านเราในเมืองจันทร์ก็รู้อยู่แล้ว
เอ่อ
มันไม่แน่นอนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
ครับ ครับ
เพราะงั้นต้องมีการว่าเอาพันธุ์สองพันนี้มาผสมกันเพื่อความแข็งแรงความ ว่าสัตว์ที่จะได้สู้ ต่อต่ออากาศดินฟ้าอากาศประเทศไทยเรา
ลักษณะพันธุ์เนื้อพันธุ์นมแตกต่างกันไงครับ
พันธุ์เนื้อพันธุ์นมก็จะดู รูปร่างลักษณะแต่เอาที่สังเกตง่ายๆคือดูหน้าแล้วก็ใบหูครับ
หน้าอะไรไหมผม
ครับผมหน้าจะออกแหลมๆแล้วก็หูเล็กๆตั้งๆครับ
อืมนี่แบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือ หูก็จะตั้งแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าแล้วอ๋อไฟหน้าเขาจะแหลม
แหลมๆฮะ เอาหูตั้งๆพันเนื้อก็น่าจะใหญ่ๆปากปากจะใหญ่ๆหน่อยแล้วก็หูห้อยๆยาวๆ
แต่ถ้าพันเนื้อล่ะครับ หูห้อยๆ
ครับผม
พันนมฉายาเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
อ่าซาเนียนครับ
อ่าเอ๊ะหน้าเหมือน
หน้าเหมือนหนูหูเหมือนหมาครับ
หน้าเหมือนหมา แล้วแล้วพันเนื้อล่ะครับ
อ้าวพันเนื้อนี่ผมผมไม่มีครับ
เอา ได้เดี๋ยวผมหาตั้งให้ แล้วจะดูยังไง ว่า เขาเป็นสัตว์หรือเปล่า
เป็นสัตว์หรือเปล่าก็ดูที่อวัยวะเพศ
นะครับ
ครับ
ดูยังไงครับเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อย
ได้ครับ
เขาจะดูยังไงครับอวัยวะเพศหางเขาจะ
ก็ดูทางก้นครับดูอวัยวะเพศมันจะบวมเต่งแดง
อืม
ซึ่งพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ
ลองจับให้ดูหน่อยได้ไหมดูว่า
ได้
แพะเขาจะเป็นสัตว์อย่างไรนะครับเขาจะดูตรงอวัยวะเพศของเขานะ
ลักษณะเนี่ยบวมเต่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเขาจะบวมเป่งอย่างนี้ก็คือแสดงว่าเขาเป็นสัตว์
ครับผม
พร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้เต็มที่
ครับผม
แล้วเราดูยังไงครับว่า ท้อง หรือไม่ท้อง
ท้องหรือไม่ท้อง
ครับผมเราดูยังไง
คือท้องนี่ก็ดูที่ ที่ที่อ่าดูที่เต้านมครับ
เต้านมเขาจะยังไงฮะ
เต้านมเขาจะจะเป่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับเพราะว่านมมันเป่งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
อันนี้ลักษณะท้องแล้วครับเนี่ยดูท้องเขาเนี่ยมันจะ
อ๋อ
ท้องก็มันก็จะใหญ่ขึ้น
กี่เดือนครับถึงเขาจะออก
อ่าร้อยห้าสิบวันครับ
ร้อยห้าสิบวัน
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับผม
อืม
นับจากวันที่เราผสมพันธุ์ไปแล้วเนี่ยร้อยห้าสิบวัน
กันครับว่าเขาจะมีวิธีการรีดน้ำนมอย่างไร ว่า น้ำนมแพะจะเหมือนกับรีดน้ำนมวัวหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันนะครับ นะครับ
ครับผม
อืม
ครับเขาจะไปตรงนั้นแหละครับเขาที่เขาเคยไปประจำเขารู้
อ๋อ
ครับ
อ๋อเขาเขารู้หน้าที่เขาเลย
เขารู้ครับ เพราะว่าเขาเขาเขาเคยมาตรงนี้เขากินของอร่อยเขาเขาชอบครับ
อ๋อที่เขาบอกว่าอาหารที่อร่อยของเขาเลยอันโอชาที่เขาต้องมาที่เนี่ยมันคืออะไร
โอ้นี่ฮะมันคืออาหารสำเร็จรูปครับ
อาหารสำเร็จรูป
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเขาชอบมากๆเลยถ้าปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยได้กิน
แต่จะได้กินก็ต่อเมื่อมารีดนม เขาถึงได้กินตัวนี้
อ๋อฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าเขาถึงชอบมากินอาหาร
ตัวนี้ ช่วยอะไรบ้างครับ
ครับผม ตัวนี้ก็ช่วย แร่ธาตุต่างๆมีโปรตีนมีเกลือแร่มีทุกชนิดที่
ครับ
จะไปบำรุงร่างกายทำให้มีน้ำนมเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ เพิ่มนมเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วก็รีดนมได้นานขึ้น
อ่า
จำนวน วัน
ครับ
อันนี้รีดนมจนกว่าจะมันจะคลอดลูกก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนรีดนมได้นานยาว
เจ็ดแปดเดือนเลยเหรอ
ครับผม
โอ้เขาจะผลิตน้ำนมเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าฮะ
เรื่อยๆครับ เราก็เสริมตัวนี้ให้ไปรีดนมจะได้ ระยะยาวขึ้นไป
ถ้าใครแบบอยากมีน้ำนมเยอะๆมากินตัวนี้ได้ไหม
<laughs> ไปได้ครับ
ทีนี้พี่มีการรีดอย่างไรบ้าง อันนี้คือ
ขั้นแรกก็คือน้ำธรรมดาทั่วไปนี่ฮะ
ครับน้ำธรรมดา
อาจจะมาล้างนมก่อน
เอามาล้าง เราก็จับนมจุ่มไปอย่างเงี้ยเลย
ครับผมล้างจุ่มไปก่อนให้มันเปียก ยาทำความสะอาด
อ๋อน้ำยาอันน้ำยาอย่างนี้คือน้ำยาอะไรฮะ
เป็นเป็นเป็นครีม ผสม แอลกอฮอล์สำหรับคล้ายๆกับล้างมือไข้หวัดสองพันอย่างเงี้ย
ล้างเต้าให้สะอาด
ล้างเบ้าให้สะอาด เพราะนมเนี่ยนะสัตว์เนี่ยมันนอนอยู่กับพื้นมันก็สกปรก
ครับ
เราก็ทำความสะอาด น้ำมันนี้เราก็ไม่เอา
ตวงถึงแปดเดือนเลยเหรอ
ครับรีดได้ยาวครับ เราบำรุงไปดีๆก็รีดได้นานเลยครับ
ตัวแปดเดือน นี่แปดเดือน
ครับผม
ถือว่านานนะฮะ
อันนี้เราก็เอาผ้าแห้งนะครับ
สะดุ้ง
ใช้วัสลีน
ครับ
วัสลีนนี่ก็ทำให้ให้นมเนี่ยลื่นขึ้น
อืม
เวลาเรารีดเนี่ยมันจะได้ไม่อักเสบเบาๆก่อนให้มัน ให้นมมัน
โอ้ ต้องบีบน้ำน้ำพุ่งอย่างนี้เลยครับ
ครับ
เราก็ใช้มือลูบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆบีบจนให้มันยุบให้หมดเหรอครับหรือไง
ครับผม
อยู่คู่เมืองไทยดูหอยดูปู ดูป่า เที่ยวนาเข้าสู่
หาชมได้ยากครับ นี่คือขั้นตอนในการรีดนมแพะ ลองดูครับชอบถ้าชอบรีดก็ลองดู
ใน รายการ
เมืองนะครับ ก็ตามร้านกาแฟมั่งแล้วก็ คนที่เคยกินประจำนะครับ
ขายไงครับพี่
โลนึงก็สี่สิบบาทครับ
นมสดๆครับ ต้องลองนะ
เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพา
โอ้แป๊บเดียว
ครับผม
เนี่ยครับแป๊บเดียวครับได้เพียบเลย
อันนี้ก็อยู่ประมาณครึ่งกิโลครับ
สิบกิโล
ถ้ารีดหมดเต้านี้ก็อยู่ประมาณสองกิโลครับ
โอ้โห
ตัวนี้ได้สองกิโล
ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวตอนหนึ่งเต้า
ครับหนึ่งเต้านี่นี่หนึ่งเต้านี่ก็ นี้ออกมานี่ประมาณครึ่งโลแล้วถ้าเต้าหนึ่งก็จะอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง ถ้าเรารีดหมดสองเต้าก็สองกิโลครับผม
นี่นะครับคือเคล็ดลับของเกษตรกรในการเลี้ยงแพะนมนะครับที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากที่ให้โอกาสทางทีมข่าว ซี ที วี ได้เข้าได้มาถ่ายทำรายการนะครับ
ครับผม
คุณพี่มี อยากจะฝากอะไรกับเกษตรกรบ้างครับ
พอก็ อยากจะฝากเกษตรกรคือว่าก็ถ้าอยากสนใจถ้าอยากจะเลี้ยง เอาไว้เป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักก็น่าจะทำรายได้
ครับ
ก็ก็พอสมควรนะครับ
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ถ้าเลี้ยงแบบลักษณะอย่างผมนี่ก็สามารถจะให้อาหารเสร็จแล้วก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่นทำได้
ครับ
ฮะเป็นอาชีพเสริมเราก็ไปทำงานหลัก
ครับ อืม
แต่ตรงนี้ก็รายได้ก็ ช่วยตัวเองได้
ดี
เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับตามแนวทางพระราชดำริ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ฮะ
มีคำพูดอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่จะฝากกับทางรายการของเรา
อ๋อก็อยากจะบอกว่าเออก็สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ ขอให้ ทางรายการ อยู่คู่กับประชาชนแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญในด้าน หน้าที่การงานของ ซี ที วี
ครับ
แล้วก็ขอให้ เพื่อนสมาชิกแล้วก็พนักงานใน ซี ที วี มีสุข สุขภาพ
ครับ
สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์
ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
รายการรักเกษตรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการ รักเกษตร
ในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะพาไปชมการอนุรักษ์สายพันธุ์พื้นเมืองไก่ชนจังหวัดตราดกันครับ
รักเกษตร